สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกๆท่านนะครับ เข้าสู่รายการ BSS POS Thailand อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาตอบข้อสงสัยนะครับ แล้วก็คำถามที่ถูกคำถามบ่อยที่สุดนะครับ ในส่วนของโปรแกรมของเรานะครับ เป็นคำถามยอดฮิตเลยนะครับ ที่ว่าลูกค้าทุกท่านนะครับ ที่โทรมาเกี่ยวกับระบบโปรแกรมจะต้องถามมากที่สุดเลยนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเลยนะครับ ตอนนี้เราก็เจอคำถามที่ลูกค้าโทรมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะเน้นเป็นทีละหัวข้อให้เลยนะครับ เรามาที่หัวข้อแรกเลยนะครับ ในระบบของตัวโปรแกรมเราเนี่ยเช็คอินอย่างไรบ้างทำงานอย่างไรบ้างนะครับ แล้วก็มี การเช็คอินแบบไหนบ้างนะครับ ข้อแรกนี้นะครับ เราขอแจ้งให้ทราบด้วยนะครับ ว่าโปรแกรมของเราเนี่ยมีทั้งหมดด้วยกัน 3 แบบนะครับไม่ว่าจะเป็นการเช็คอินแบบรายวัน รายเดือนและรายชั่วโมงนะครับ สามารถทับได้ครบเลยนะครับ เรามายกตัวอย่างกันง่ายๆในการของการเช็คอินนะครับ ก็คือเช่นรายวันเราไปที่ห้องที่เราต้องการได้เลย เช่น 108 เรากดเข้าไปเลยครับ แล้วก็กดที่รายวันนะครับ หลังจากนั้นเลือกเวลาที่ลูกค้าจะออกนะว่าจะพักกี่วัน แล้วก็สามารถใส่ข้อมูลเข้าไปได้เลยนะครับ เช่น 2 คืนเราก็กดเข้าไปนะครับ หลังจากนั้นนะครับให้ใส่ข้อมูลลูกค้านะครับ ชื่อที่อยู่เบอร์โทรตามที่ข้อมูลที่เราต้องการนะครับ หรือถ้าเป็นกรณีที่โรงแรมหรือรีสอร์ทนะครับ มีเครื่องอัดบัตรสมาร์ทการ์ดนะครับ เราก็สามารถใช้เครื่องอัดบัตรได้เลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับให้เราทำการชำระเงินนะครับ แล้วก็ บันทึกข้อมูลว่าข้อมูลถูกต้องนะครับ ยืนยันได้เลย การชำระเงินของเขานะครับ ประเภทการชำระเงินเนี่ยแบ่งออกได้หลายประเภทนะครับ ไม่ว่าจะเป็นส่วนของเงินสดก็ดี บัตรเครดิต หรือการโอนเงินก็ดีนะครับ สามารถรองรับได้ค่อนข้างจะครบวงจรนะครับ ตัวนี้ลูกค้าสบายใจได้ในการ สั่งงานนะครับ แล้วก็เลือกข้อมูลได้เลยครับ ว่าเป็นแบบไหน เช่นโอนเงินครับ กดเข้าไปได้เลย ตัวของเงินค่ามัดจำนะครับ ตัวนี้ลูกค้าสามารถกำหนดได้ว่าจะมีเก็บค่ามัดจำของตัวกุญแจหรือเปล่านะครับ บางที่อาจจะเก็บ100 200 300 หรือบางที่อาจจะไม่เก็บเลยก็มีนะครับ ขึ้นอยู่กับแต่ละพื้นที่นะครับ อันนี้ผมขอตั้งไว้ที่เก็บค่ามัดจำที่ 300 บาทนะครับ หลังจากนั้นก็กดพิมพ์ให้ลูกค้าไปเลยนะครับ แต่นี้ผมขออนุญาตไม่พิมพ์ เพียงเท่านี้ก็เสร็จสิ้นขั้นตอนของการสั่งงานของตัวเช็คอินรายวันแล้วครับ วิธีง่ายๆนะครับ ไม่ยุ่งยากนะครับ ส่วนต่อมานะครับเป็น ที่ 2 ก็คือรายชั่วโมงนะครับ การเช็คอินรายชั่วโมงก็จะเหมือนกับเช็คอินรายวันนะครับ ไม่แตกต่างกันเลยนะครับ เพียงเราเลือกห้องที่เราต้องการนะครับ กดชั่วคราวเข้าไปนะครับ แล้วก็ใส่ข้อมูลลูกค้าเช่นเดียวกัน ตัวของรายชั่วโมงเนี่ย เนื่องจากตัวโปรแกรมสามารถกำหนดได้ว่า ชั่วคราวเราเนี่ยให้ลูกค้าพักกี่ชั่วโมง เช่น 2 ชั่วโมง 3 ชั่วโมง 4 ชั่วโมงก็แล้วแต่นะครับ แล้วแต่พื้นที่ แต่ตัวนี้ ผมกำหนดไว้ที่ 3 ชั่วโมงนะครับ ก็ลูกค้าเข้ามาพักชั่วคราวเนี่ยก็คือ 3 ชั่วโมงนะครับ ภายใน 3 ชั่วโมงเท่านั้นนะครับ หลังจากนั้นก็ชำระเงินเช่นเดียวกันครับ กดบันทึกนะครับ ยืนยัน ชำระเงินสดแล้วก็บันทึกได้เลย นะครับเสร็จสิ้นขั้นตอนของการพักรายชั่วโมงแล้วครับนี่จะขึ้นว่าเหลือเวลาอีกกี่นาทีกี่นาทีครับโปรแกรมจะขึ้นโชว์ให้เลยนะครับ ในส่วนของรายเดือนนะครับก็ง่ายๆเช่นเดียวกันครับไม่ยุ่งยากแต่รายเดือนเนี่ย จะมีในส่วนของค่าน้ำค่าไฟขึ้นมา เพิ่มเติมนะครับขออนุญาต พักรายเดือนก่อนครับเช็คอินเข้าไปเลยนะครับใส่ข้อมูลลูกค้าเช่นเดียวกันนะครับข้อมูลผู้เข้าพักนะครับใส่ข้อมูลเข้าไปให้ครบนะครับหลังจากนั้นก็กดชำระเงินเช่นเดียวกันนะครับกดบันทึกไปเลย วิธีการก็ไม่ยุ่งยากครับง่ายๆเหมือนกันนะครับกดให้เลย เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ3ห้อง สังเกตสีต่างๆก็จะแบ่งให้เราชัดเจนนะครับว่าข้อมูลแต่ละที่เนี่ยเป็นสีอะไรบ้างนะครับรายวันก็จะออกเป็นสีออกแดงๆนะครับรายชั่วโมงนะครับก็เป็นสีออกเทาๆนะครับแล้วก็ราย เดือนก็จะเป็นสีส้มนะครับในส่วนของรายเดือนนะครับกรณีครบ1เดือนแล้วเนี่ย เราสามารถออกใบครับใบแจ้งหนี้ไปเก็บได้นะครับโดยการออกใบแจ้งหนี้ก็ง่ายๆเช่นเดียวกันนะครับไม่ยุ่งยากนะครับให้กดเข้าไปแล้วก็สามารถออก ใบแจ้งหนี้ได้เลยนะครับแต่ในส่วนของรายเดือนเนี่ยจะมีค่าน้ำค่าไฟเข้ามาเสริมนะครับวิธีการก็ไม่ยุ่งยากเช่นเดียวกันสมมติครบ1เดือนเรียบร้อยแล้วเนี่ยให้เราไปที่ค่าใช้จ่ายอื่นๆนะครับแล้วก็เพิ่มเข้าไปได้เลยนะครับเพิ่มค่าน้ำแล้วก็กดค่าน้ำเข้าไปนะครับเขาจะถามว่าใส่หน่วยไฟฟ้าค่าน้ำเราเนี่ยจากที่ไหนถึงเช่นสมมติ0ถึง เราใช้น้ำไปที่30หน่วยสมมติ30นะครับกดตกลงนะครับตกหน่วยละเท่าไหร่เช่น7บาท ยกตัวอย่างนะครับ ปุ๊บก็จะขึ้นมาราคาเรียบร้อยนะครับค่าไฟ0ถึงผมใช้ค่าไฟที่80หน่วยสมมุตินะครับ หน่วยละ5บาทสมมุตินะครับหลังจากนั้นเรียบร้อยก็กดจ่ายทั้งหมดนะครับ แล้วก็บันทึกค่าใช้จ่าย ครับแต่ถ้ากรณีลูกค้ายังไม่จ่ายเราก็ยังไม่ต้องบันทึกนะครับตอนนี้แต่ผมบันทึกไว้ก่อนนะครับ สมมติลูกค้าจ่ายทั้งหมด ก็ใบแจ้งหนี้เอาไปเก็บได้เลยครับ เนี่ยเรียบร้อยครับเป็นการชำระนะครับเราเอาใบแจ้งหนี้ให้ลูกค้าได้ก็จะบอกว่า ห้องพักจากนี้ถึงนี้นะครับก็สามารถออกไปเก็บลูกค้าได้เลยนะครับ นี่ในส่วนของตัว ห้องพักนะครับแบ่งออกเป็น3แบบนะครับย้ำอีกครั้งนะครับ3แบบนะครับก็จะมีรายวัน นะครับรายชั่วโมงและก็รายเดือนนะครับ แล้วก็ ส่วนตัวรายเดือนเนี่ยสามารถออกใบกำกับภาษีให้ลูกค้าได้นะครับกดเข้าไปแล้วก็ออกใบกำกับภาษีได้เลยนะครับก็จะมีเขาบอกว่าจากหน่วยเท่าไหร่ถึงเท่าไหร่นะครับก็บันทึกได้เลยพิมพ์ สังเกตได้ง่ายนะครับก็จะออกมาชื่อตามนี้ก็มีแบบเท่าไหร่ถึงเท่าไหร่นะครับมีข้อมูลให้เรียบร้อยนะครับก็จะมีต้นฉบับ หน้า2ก็จะเป็นใบสำเนานะครับอันนี้เราเก็บไว้นะครับใบแรกเราให้ลูกค้าไปนะครับ สังเกตได้ง่ายนะครับหลังจากทำเรียบร้อยแล้วก็จะมีตรงนี้ขึ้นมาเป็นโชว์ใบกำกับภาษีว่ามีการออกใบกำกับภาษีให้ลูกค้านะครับ โปรแกรมของเรานี่ค่อนข้างจะครบนะครับลูกค้าซื้อครั้งเดียวเนี่ยใช้ได้ทั้ง3ระบบเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นระบบห้องพักรายวันห้องพักรายชั่วโมงหรือชั่วคราวนี่นะครับแล้วก็ รายเดือนนะครับสามารถเอาไปใช้งานได้ครบทั้ง3แบบเลยครับไม่ว่าจะเป็นอพาร์ตเมนต์โรงแรมรีสอร์ทใช้ได้ครอบคลุมหมดเลยนะครับกับราคาหลักหมื่นนะครับเริ่มต้นหลักหมื่น ต่อมานะครับ เป็นขั้นตอนการจองห้องพักนะครับ อันนี้ก็จะเป็นคำถามที่ถูกถามบ่อยที่สุดนะครับ ว่าโปรแกรมจองห้องพักอย่างไรบ้างเนี่ยครับผมต้องขออธิบายนิดนึงนะครับ การจองห้องพักเนี่ยจองได้ 2 แบบนะครับ แบบแรกคือการแบบจองระบุห้อง กับแบบที่ 2 คือการจองแบบไม่ระบุห้องนะครับ สามารถเลือกได้นะครับ การจองแบบระบุห้องนี่ถือว่าจองได้ง่ายที่สุดแล้วครับ เช่นลูกค้าโทรมาจองเราสามารถกดไปที่ห้องนะครับแล้วก็เลือกได้เลย เช่นห้องนี้นะครับ กดเข้าไปได้เลยนะครับ แล้วก็เลือกจองห้องพัก ใส่ข้อมูลลูกค้าเข้าไปที่โทรมาจองนะครับ แล้วก็ มีเซลล์หรือเปล่า ถ้ามีก็ใส่เข้าไป ถ้าไม่มีก็ไม่ต้องใส่นะครับ หลังจากนั้นเราก็ใส่ ตัวของห้องพักครับว่า เท่าไหร่อะไรยังไงครับ แล้วก็กดบันทึกเพื่อยืนยันห้องพักได้เลย เรียบร้อยแล้วครับ นี่คือการจองแบบระบุห้องนะครับ ส่วนที่ 2 คือการแบบไม่ระบุห้องนะครับ เราสามารถเข้าไปที่จองห้องพักได้นะครับ หรือทางด้านล่างก็ได้นะครับ จะมี 2 อย่างตัวนี้กับตัวนี้ก็ได้ 2 อย่างครับ แต่เรากดตัวนี้ก็ได้ครับ แล้วก็ไปที่ไม่ระบุห้อง แล้วก็กดเพิ่มเข้ามา ใส่ชื่อลูกค้าเช่นเดียวกันครับ ใส่ชื่อเซลล์ เลือกประเภทห้องว่าเราจะจองห้องไหนครับ อันนี้ผมขอจองห้องพิเศษ ผมก็ดับเบิลคลิกห้องพิเศษว่าตัวนี้ว่างอยู่ 3 ห้องนะครับ ดับเบิลคลิกเข้าไป เลือกบันทึกห้องหนึ่งนะครับ หลังจากนั้นเราก็ถ้ามีมัดจำล่วงหน้าเราก็ใส่ข้างหน้าได้นะครับ เช่น 300 บาท ก็บันทึกได้เลย ชำระมัดจำเป็นการโอนเงิน เรียบร้อยแล้วครับ ปิดหน้าต่างนี้ไป แต่สังเกตนะครับว่าถ้าเป็นกรณีที่จองไม่ระบุห้องเนี่ย ตัวข้อความจะขึ้นมาด้านข้างของจอนะครับ เพื่อให้เราสังเกตได้ชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับ ว่าถ้าขึ้นมาแบบนี้หมายถึงห้องนี้มีการจองขึ้นเป็นห้องพิเศษเขาจะมีหัวข้อบอกจองห้องพิเศษ แต่ว่ายังไม่ระบุห้องที่ลูกค้าจะเข้าพักนะครับ กับอีกแบบหนึ่งคือจองแบบระบุห้องไปเลย ว่าลูกค้าจะพักห้องนี้นะอะไรเงี้ยครับ ถ้าลูกค้ามาถึงเสร็จปุ๊บเราก็ง่ายๆเลยครับ เพียงการลากห้องนี้มาที่ห้องในส่วนของห้องพิเศษนะครับเราก็จะได้ห้องพิเศษ เรียบร้อยแล้วครับ การจองง่ายมากเลย หลังจากลูกค้าจองเสร็จแล้วทำยังไงต่อครับ ลูกค้าก็เพียงแค่เดินเข้ามานะครับเราก็กดเข้าไปที่เช็คอินได้เลยนะครับ แล้วก็ใส่ข้อมูลลูกค้าซึ่งมีอยู่แล้วนะครับ เราก็กดชำระเงินส่วนที่เหลือจ่ายทั้งหมดแล้วก็บันทึกได้เลย นะครับ ง่ายๆสมมติเงินสดนะครับ เป็นเท่านี้ครับง่ายมากเลยนะครับ เช่นเดียวกันกับห้องนี้นะครับ ถ้าลูกค้าจองอยู่แล้วเดินเข้ามาแล้วก็เช็คอินได้เลย ก็ชำระเงิน แล้วก็บันทึก เสร็จสิ้นขั้นตอนแล้วครับหลังจากลูกค้า จองห้องเสร็จก็ เช็คอินเข้ามานะครับ อันนี้เป็นขั้นตอนง่ายๆของการทำงานนะครับทำให้เราดูง่ายยิ่งขึ้นนะครับ แต่สังเกตได้ว่าโปรแกรมเรามีหลากสีมากนะครับ ซึ่งจะแยกให้เราชัดเจนว่าตอนนี้แต่ละที่สถานะเป็นยังไงนะครับ ถ้าเป็นสีอย่างนี้ก็คือลูกค้าที่เข้ามาเช็คอิน รายวัน ถ้าแบบนี้ก็สีรายชั่วโมง สีส้มก็รายเดือน สีฟ้าๆก็คือลูกค้าที่กำลังจะต้องเช็คเอาท์นะครับ สีออก ส้มอ่อนนี่ก็จะเป็นเกี่ยวกับการรอทำความสะอาดนะครับ สีเทาๆนี้ออกเป็นสีส้มนะครับ ถ้ากำลังทำความสะอาดก็จะเป็นอีกสีหนึ่งนะครับเช่นกำลังทำความสะอาดเริ่มทำความสะอาดเนี่ยจะเป็นอีกสีหนึ่งนะครับสามารถแยกแยะได้นะครับ หัวข้อต่อมานะครับ เป็นหัวข้อที่ถูกถามบ่อยเช่นกัน คือการย้ายห้องนะครับ ของผมนี่ค่อนข้างจะย้ายง่ายมากเลยนะครับ เช่นห้อง 101 จะย้าย 104 ก็ เพียงแค่ลากขึ้นมาไว้ข้างบนก่อนนะครับ เป็นรอแล้วก็ลากลงมา แล้วก็บันทึก ยืนยันว่าทำไมถึงย้ายห้องเช่นไฟฟ้าลัดวงจรนะครับ ไฟฟ้าขัดข้องดีกว่า ง่ายๆขัดข้อง ไฟฟ้าขัดข้องก็บันทึกเลยครับ ยืนยัน เสร็จสิ้นขั้นตอนของการยืนยันเรียบร้อยแล้วครับ ลูกค้าก็จะย้ายจากห้อง 101 มาที่ 104 นะครับ ห้องนี้ก็จะทำการกดเข้าไปทีเป็นการซ่อมบำรุง นะครับเพราะไฟฟ้าขัดข้อง อันนี้ซ่อมเสร็จแล้วก็กดเสร็จเรียบร้อยประมาณนี้นะครับ ก็เสร็จสิ้นแล้วครับ อันนี้คือขั้นตอนของการย้ายห้องนะครับ ขั้นตอนต่อมานะครับ เป็นขั้นตอนเกี่ยวกับ รายงานนะครับ ซึ่ง ตอนนี้ก็มีถามเข้ามาอยู่บ้างนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูคร่าวๆเลยนะครับ ว่ารายงานเนี่ยจะออกมาลักษณะไหนบ้างนะครับ รายงานเราจะแบ่งออกเป็นหลายตัวนะครับ หลังจากเราลูกค้าเช็คอินมาได้ระยะหนึ่งแล้วนะครับ เราก็กดไปที่หน้ารายงานนะครับ หัวข้อรายงานนะครับ ก็จะมาดูที่รายงานตามรอบบิลนะครับ ว่าแต่ละรอบเราขายอะไรไปบ้างนะครับ เช่น รอบบิลปัจจุบันนะครับ เราขายอะไรบ้าง เราก็จะดูรอบบิลปัจจุบันเราได้นะครับ แต่ถ้ากรณีเราต้องการดูสรุปยอดรอบก่อนหน้านี้เราก็ไปที่รอบก่อนหน้านี้ได้เลยนะครับ ไปเลือกรอบที่เราต้องการนะครับ จากวันไหนถึงวันไหนนะครับ เช่นวันที่ 5 วันที่ 3 หลังจากนั้นเราก็ส่งข้อมูลตัวนี้เข้ากับ ให้ ได้เลยครับก็ปริ้นออกมาได้เลย ก็จะมีบอกว่า คุณรับเงินสดเท่าไหร่มีเงินมัดจำเท่าไหร่เลทเท่าไหร่นะครับ ตัวนี้เป็นสรุปยอดแต่ละวันนะครับ แต่ละรอบนะครับ ไม่ใช่แต่ละวันแต่ละรอบนะครับ เพราะรอบแต่ละรอบจะไม่เหมือนกันนะครับ บางคน เปิดรอบ6โมงเช้า6โมงเย็น6โมงเย็น6โมงเช้านะครับ แต่บางคนอาจจะเปิดทั้งวันเลยก็ได้นะครับ แล้วแต่ ถ้าเราดูตัวนี้เราจะง่ายกว่าในการส่งข้อมูลนะครับ ว่าเรารับเงินมาเท่าไหร่อะไรยังไงนะครับ ค่อนข้างจะสมบูรณ์นะครับ ตัวนี้ ในส่วนรายงานเนี่ย ตัวนี้ผมจะเป็นตัวที่ผมแนะนำนะครับ ว่า สรุปยอดแต่ละวันควรส่งราคายอดนี้นะครับ หรือจะดูรายงานระหว่างวันที่ก็ได้นะครับ ในส่วนของวันที่นี่จะแบ่งออกมานะครับ ไม่แสดง เช่นจากวันไหนถึงวันไหนวันที่ 5 ถึงวันที่ 7 สมมุตินะครับ แล้วกดค้นหาได้เลย ประมาณนี้แล้วก็กดพิมพ์ได้เลยเช่นเดียวกัน ดู 150 โอเค เขาจะมีบอกค่าใช้จ่ายว่า จากคนที่มีรายรับของโรงแรมเรามีอะไรบ้างนะครับ ก็จะมีบอกในส่วนยอดทั้งหมดนะครับ ยอดรวม นะครับว่าเท่าไหร่ ในส่วนของการขายห้องก็เช่นเดียวกันครับ สามารถดูได้ว่าในแต่ละรอบเราขายให้ใครบ้าง นะครับดูด้านหลังก็ดูได้นะฮะง่ายๆ นะครับ ก็พิมพ์เช่นเดียวกันครับไม่ยาก ก็จะออกมาประมาณนี้ครับแล้วรอบบิล แต่ส่วนใหญ่ก็คือ หลักๆเลยนะครับ ที่ลูกค้าจะดูคือการรายงานรอบตัวนี้มากกว่าในการส่งรายงานแต่ละวันนะครับ ให้กับ เจ้าของนะครับคือว่าจะดูตัวนี้นะครับ เราจะต้องส่งตัวนี้ให้กับ เป็นการคิดเงินนะครับ ว่าคุณคิดเงินเท่าไหร่ วันหนึ่งคุณขายได้เท่าไหร่ กี่ห้องกี่ห้องส่งยอดเงินขึ้นเท่าไหร่นะครับ จะเป็นตัวนี้เป็นหลัก รายงานอื่นๆก็จะเกี่ยวกับรายงานระบบตัวทั่วไปนะครับ อันนี้ก็คือเรามาดูทีหลังได้นะครับ ในส่วนของตัวนี้นะครับ อีกหัวข้อหนึ่งนะครับ ที่มีลูกค้าถามมานะครับ ก็คือเกี่ยวกับ การขายสินค้านะครับ อันนี้ผมขอให้ดูก่อนนะครับ ว่าสามารถขายสินค้าได้นะครับ ก็วิธีการไม่ยุ่งยากนะครับ ก็สามารถที่จะเพิ่มเข้าไปที่ห้องเลยก็ได้ ถ้าเป็นลูกค้าที่ห้องพักสั่งนะครับ เช่นนะครับ ห้อง 103 ต้องการเพิ่มค่าใช้จ่ายอื่นแล้วกดเข้าไปนะครับ เรามีอะไรบ้าง เช่นเพิ่มผ้าเย็นนะครับ เพิ่ม เบียร์ช้างนะครับ กี่ขวดก็ว่ากันไป ใส่สมมติ2ขวด3ขวด แต่สังเกตยอดจะเปลี่ยนไปนะครับ เราก็สามารถกดที่ จ่ายทั้งหมดได้ถ้ากรณีลูกค้ามาจ่ายนะครับ แต่ถ้ายังไม่จ่ายก็จะกดบันทึกไปก่อนได้ นะครับ แต่สังเกตว่าจะมีรูปตัวนี้ค้างชำระอยู่นะครับ ลูกค้าไปทานก่อนครับ หลังจากลูกค้าเช็คเอาท์เนี่ย เช็คเอาท์นะครับเขาจะมีบอกว่า ถ้าเรากดเช็คเอาท์ได้เลยนะครับเขาจะมีว่า ค้างจ่ายอยู่นะครับ เท่านี้นะครับเขาต้องการชำระเงินไหมเราก็ไม่รู้ว่าค้างจ่ายตัวนี้มาจากตรงไหนนะครับ ก็มาจากตัวที่สั่งเมื่อสักครู่แล้วกดชำระเงินได้เลย ครับกดตัวนี้ครับจ่ายทั้งหมด ก็ ยืนยัน ชำระเงิน เสร็จสิ้นแล้วครับการทำงาน แต่ถ้ากรณีลูกค้าข้างนอกมาซื้อ ก็ทำได้เช่นกันครับ ก็ไม่ยาก กดเข้าไปนะครับ ถ้าสมมติว่าลูกค้าแขกเดินลงมาแล้ว ต้องการจะซื้อเพิ่มนะครับ ก็กดไปที่เพิ่มรายการขายนะครับ ก็จะมาหน้านี้เช่นเดียวกันนะครับ กดที่เบ็ดเตล็ดนะครับ ถ้าลูกค้าจะสั่งอะไรก็สามารถสั่งได้ เช่นลูกค้า เดินมาลงมาน้ำเปล่าสัก2ขวดสมมุตินะครับ ใส่ไปสัก2ขวด แก้ไข หรือจะกด แบบนี้ก็ได้นะครับ ไม่เป็นไร กด1ขวด แล้วก็มาอีก1ขวดก็ได้ แล้วเขาจะรวมให้เราเองนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ แต่ถ้า ง่ายๆกลัวลืมก็ นะครับ เพื่อความสวยงามอาจจะมาคลิกตรงนี้นะครับ เพิ่ม ว่า ตัวน้ำอัดลมเนี่ยอาจจะ2ขวดก็เปลี่ยนตรงนี้ได้เลยนะครับ ก็เช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็ใส่ไปนะครับว่าชื่อใครสักชื่อหนึ่งก็ได้ แล้วก็กดบันทึกตรงนี้นะครับ เรียบร้อยชำระเงินสด นี่คือในส่วนของร้านค้านะครับ สามารถขายได้เช่นเดียวกัน นะครับ แล้วก็มาดูตัวนี้รายงานจะมีบอกตัวขายสินค้าตรงนี้นะครับ ว่ารายงานขายสินค้าเราขายอะไรไปบ้างนะครับ ก็จะมีบอกว่าตอนนี้สต็อกเรานะครับเหลือเท่าไหร่อะไรยังไงนะครับ จะมีบอกนะคงเหลือเท่าไหร่นะครับ จะมีบอกเหมือนกันนะครับว่าขายอะไรไปบ้าง ในส่วนของร้านค้าก็จะมีประมาณนี้นะครับ ก็ไม่ยุ่งยากกับในส่วนของสต็อกนะครับ ในส่วนของรายงานเราก็ดูไปแล้วนะครับ หลักๆเลยก็จะไม่มีอะไรนะครับ ก็จะมีประมาณนี้ที่เป็นคำถามที่ถามบ่อยที่สุดนะครับ ก็คือจะเป็น ห้องพักมีแบบไหนบ้างนะครับ อันนี้ก็ แจ้งไปตั้งแต่ตอนต้นเลยครับว่าห้องพักเราแบ่งออกเป็น 3 แบบนะครับ ก็คือรายวัน รายเดือนและรายชั่วโมงนะครับ การเช็คอินยังไง การชำระเงิน การชำระเงินก็มีหลายแบบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเงินสด บัตรเครดิต หรือว่าเงินโอนก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะครับ การย้ายห้องก็ไม่ยุ่งยากนะครับ ย้ายง่ายนะครับ การออกใบกำกับภาษีนะครับ ขออีกครั้งหนึ่งก็ได้นะครับ เผื่อใครยังไม่ดูครับ อันนี้มีขออีกทีนึงครับ การของใบกำกับภาษีคือเราสามารถกดไปที่ห้องที่เราต้องการขอได้เลยครับ จะมีหัวข้อ 104 อยู่นะครับ แล้วก็กด ใบกำกับภาษีได้เลย นะครับ หลังจากนั้นก็สามารถกดบันทึกได้เลย หรือก็จะพิมพ์ตรงนี้เลยก็ได้นะครับปึ๊บ อาจจะขึ้นตัวนี้มานะฮะเราก็กดพิมพ์ได้เลย ครับ พิมพ์ตัวนี้ก็เสร็จสิ้นแล้วครับ ในการขอใบกำกับภาษีไม่ยุ่งยากครับจะแก้ไขอะไรก็กดเข้าไปได้นะครับ ที่ตรงแวดนะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงที่เป็นรูปตรงคำว่าแวดนะครับ กดเข้าไปได้เลยนะครับ ข้อมูลก็จะขึ้นมาว่าคุณต้องการออกใบกำกับภาษีอีกรอบไหมหรือว่าต้องการแก้ไขใบกำกับภาษีนะครับ ก็สามารถแก้ไขได้ตรงนี้นะครับ การเช็คเอาท์นะครับ ก็เข้ามาดูอีกรอบหนึ่งก็ได้นะครับ ถ้าเมื่อกี้ไม่ทันนะครับ กดเช็คเอาท์ไปที่ห้องที่ต้องการจะเช็คเอาท์ได้เลยนะครับ เข้าไปได้เลยนะครับ ก็กดเช็คเอาท์ได้เลย ตัวนี้นะครับ กรณีขึ้นอย่างนี้หมายถึงว่าปกติเราเช็คเอาท์หลังเที่ยงนะครับ เราจะเช็คเอาท์หลังเที่ยงแต่ก่อนเที่ยงนะครับ ถ้าเกินเที่ยงมาเนี่ยเราก็จะเสียค่าปรับนะครับ1ชั่วโมง100 บาท ตัวนี้นะครับ ผมต้องบอกก่อนนิดนึงก่อนว่าของขออนุญาตปิดนะครับ ตัวนี้ นะเขาเช็คเอาท์วันนี้คือต้องก่อนเที่ยงนะครับ แต่ว่าเรากดเที่ยงการตั้งค่าเราสามารถตั้งได้ว่าชั่วโมงหนึ่งเราต้องเสียค่าปรับเท่าไหร่นะครับ เช่นเมื่อกี้เรากดเช็คเอาท์เนี่ยเขาจะขึ้นมาบอกว่าชั่วโมงละ100 บาทนะครับ แต่ถ้าเราบอกว่าเราเสียค่าปรับแค่50 บาทเนี่ยเราก็สามารถแก้ไขได้นะครับ ไม่ยุ่งยากนะครับ วิธีการแก้ไขก็ไปตั้งค่านะครับ แล้วก็เลือกได้เลยว่า ในส่วนของการแก้ไขเนี่ยกี่บาทกี่บาทเนี่ยฮะสามารถปรับเกินได้เช่น50 บาทเราก็ใส่ไป50 บาท นะครับ สูงสุดนะครับถึงเวลาไหนนะครับเช็คเอาท์ได้ถึงสุดคิดค่าปรับ ถ้าเกิน6โมงเย็น 16 นาฬิกาหรือเกิน6นาฬิกา4โมงเย็นเนี่ยก็คิดค่าปรับเป็น1วันไปเลยอะไรอย่างนี้นะครับ สามารถแก้ไขตรงนี้ได้นะครับ ในส่วนของค่าปรับนะครับ จะมีการแจ้งเตือนนะครับ เรียบร้อยเช็คเอาท์ ปกติเช็คเอาท์เวลาก็คือ 12 นาฬิกาคือตอนเที่ยงนะครับ อันนี้ก็คือเป็นปกตินะครับเช็คเอาท์สามารถเช็คอินก่อนเวลา1วันก็คือตอน6โมงเช้านะครับ ตั้งแต่6เช้าไปขึ้นมาก็คือสามารถเช็คอินได้นะครับ หรือว่า7โมง8โมงขึ้นอยู่กับเราตั้งนาฬิกานะครับ ว่าเราจะตั้งเป็นแบบไหนนะครับ ตัวนี้สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะครับ โปรแกรมสามารถระบุได้เลยนะครับ ว่ามีค่าปรับถ้าเกิดลูกค้าพักเกินนะครับ อันนี้ก็ไม่ต้องตกใจนะครับวันนี้ลูกค้าหลายท่านถามมาว่า ถ้าเช็คเอาท์หลังเที่ยงแล้วเนี่ยออกก่อนเวลาจะต้องเก็บเงินยังไงอะไรยังไงครับเราสามารถตั้งค่าได้เลยนะครับผมก็จะไปเช็คเอาท์ได้เลยนะครับ ตัวนี้ก็เสร็จเรียบร้อยยืนยันจ่ายค่าปรับนะครับก็จะขึ้นบอกว่าค่าปรับ1ชั่วโมงนะครับก็จ่ายทั้งหมด แล้วก็เช็คเอาท์ได้เลย จ่ายเป็นเงินสด คืนเงินค่าเรียบร้อยครับ ก็อยู่ประมาณนี้นะครับในการเช็คเอาท์ก็จะไม่ยุ่งยากนะครับง่ายๆนะครับ ตอนนี้ก็คือคำถามที่เป็นคำถามฮิตสุดฮิตนะครับและก็คำถามที่ถูกถามบ่อยที่สุดนะครับก็ มีประมาณนี้นะครับอันนี้ผมขออธิบายในส่วนของตัวนี้แล้วกันนะครับ ลูกค้าหากมีคำถามไหนที่ต้องการถามเพิ่มเติมก็สามารถถามได้นะครับแต่ในส่วนของตัวโปรแกรมนี้นะครับลูกค้าส่วนใหญ่ก็ถามประมาณนี้นะครับเป็นเมนหลักนะครับ สุดท้ายนะครับผมขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมรับฟังกันจนจบนะครับ โปรแกรมตัวนี้นะครับถ้าเกิดใช้เป็นนะครับจะใช้ง่ายใช้คล่องนะครับธุรกิจก็จะราบรื่นมากยิ่งขึ้นนะครับสำหรับตัวโปรแกรมตัวนี้ครับขอแนะนำได้เลยนะครับในราคา เริ่มต้นที่ไม่สูงมากนะครับสำหรับโรงแรมรีสอร์ทขนาดกลางขนาดเล็กขนาดใหญ่ก็ใช้ได้หมดเช่นเดียวกันนะครับขนาดเริ่มต้นนะครับ ว่าลูกค้าท่านไหนติดปัญหาตรงไหนก็สอบถามได้เช่นเดียวกันนะครับวันนี้ผมก็จะมาตอบคำถามเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวโอกาสหน้าพบกันใหม่นะครับวันนี้สวัสดีครับ คิดถึงโปรแกรมบริหารร้านค้าร้านอาหารรีสอร์ทต้อง BSS POS Thailand จัดโปรโมชั่นพิเศษสุดลด 50% ด่วนโทรเลย 089 461 5432 089 461 5432 พร้อมให้บริการทุกท่านอย่างเป็นกันเอง